มาลดทดสอบค่ะอ่า วันนี้ผมก็จะเล่น game Trials Evolution Gold Edition นะครับ ซึ่งมาเพราะมันลดราคานะฮะ เนื่องจากปัญญายังไม่ค่อยจะมีใช้ชีวิตไปวันๆนะ อ่า เราลอง ซึ่งลองเล่นไปด่านแรกครับ มันก็ยังง่ายๆอยู่ แต่มัน ตอนจบมันเป็นอะไรที่สุดยอดนะฮะ เราจะให้ดูฮะนี่คือด่านถัดจากที่ได้ลองเล่นไปนะครับ อ่า มาแล้ว มันได้ชื่อว่ามอไซค์ลำบากนะฮะ เราจะรู้ทำไมถึงถึงลำบาก เออคือเออด่านสงครามโลก มาได้ยังไงครับ เออ แน่ใจนะว่าพี่มามอไซค์วิบากกันนะฮะ มันใช่มอไซค์ลำบากไหมเนี่ย เอ้ย มอไซค์วิบากไหมเนี่ย โอ้ อย่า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 ล้มอย่าล้มอย่าล้ม เออ เอา นี่ฐานทัพลับ จบแล้ว มันหลบระเบิดเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว สรุปไม่รอดใช่ไหม นี่ไม่รอดใช่ไหม แล้วจะให้เราวิ่งไปเพื่อ อ่ะด่านต่อไปนะครับ ถึงมันจะ เออคือไม่รู้ว่าจะอีท่าไหนฮะเอามาต่อเลยนะครับ ถ้าจะเริ่มสูงขนาดนี้ ไปแล้ว เออ อย่า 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 อย่าลบ เขามี bumper ที่ดีนะ ไม่ล้มแม้แต่นิดเดียว อึ๊บ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อสิพี่อ้า จุด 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 เอาใหม่เลยเลยกัน อึ๊บ อ่า ควงทีหนึ่ง เอ้ย ไม่น่าควงเลย เอาใหม่ เออ ไม่ควงอ่ะ ไม่ควง ไม่ ไม่สน ไม่สนนะ ไม่สน ไม่สน ไม่สนแล้วครับ ไม่สนแล้ว ขอโทษครับ โอ้ย เมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ frame rate ตกแล้ว ไปแล้ว ไม่สนแล้ว เออ ฮึบ เฮ้ย เมื่อกี้เขาเรียกว่า frame rate ตกจนกระตุกนะครับ ต่อครับ ต่อ มันเนี้ย เออ วันนี้ อึ๊บ อืม อึ๊บ แอบรอ ไม่ ไม่รอแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีอะไรก็ หัดลองนะครับ เออ ติดขัดยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะ สวัสดีครับ